เอาละครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีกระสือนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ย้อนไปในวัยผมอายุ สี่ห้า ขวบนะครับ ซึ่งแม่ผมได้ย้ายเข้าไปอยู่ในที่ที่หนึ่ง เป็นบ้านสองชั้น บ้านแห่งนั้นอยู่ในจังหวัดหนึ่ง อำเภอขานุวร สระบุรีนะครับ ในเมื่อสมัยก่อน ยี่สิบ กว่าปีก่อน เป็นป่ามืดครับ เป็นทางลูกรังครับ จะมืดมาก ที่แห่งนั้นเป็นที่ของปู่ผมครับ ซึ่งเราได้ย้ายไปกันพ่อแม่ลูก ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นป่าปือและมีบ้านสองชั้นนะครับ เหตุการณ์ในคืนนั้น คืนแรกที่เราได้เข้าไปอยู่กัน มีหมาหอนดังทั้งคืน ช่วงเวลาดึกๆ จะมีสระสระหนึ่ง เสียงเหมือนคนเล่นน้ำทั้งคืน ทุกคืนที่ผมได้หลับนอนไป ก็จะได้ยินเสียงคนเล่นน้ำ ตุ้ม ตุ้ม เสียงคนเล่นน้ำ แล้วก็เสียงผู้คนคุยกัน ซึ่งในบ้านผมมีพ่อ แม่ แล้วก็ผม กลางคืนซึ่งมืดมากเลย จะมีตะเกียง จุดไฟ พอดับไปตะเกียง ก็จะได้ยินเสียงหมาหอน และจะเล่าให้ฟังว่า ที่ผมอยู่จะเป็นบ้านไม้สองชั้น บ้านไม้ก็จะเป็นบันได ข้างล่างก็จะเป็นพื้นนั่งเล่น ข้างบนก็จะเป็นบ้านชั้นสองจะเป็นนอน จะเป็นบ้านไม้นะครับ ข้างล่างจะเป็นเสานะ เสาไม้ ยาวๆสูงๆ และห้องน้ำของผมก็จะอยู่ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างเลย บ้านสมัยก่อนจะเป็นห้องน้ำสังกะสีชั้นล่างนะ ทุกครั้งที่จะลงมาเข้าห้องน้ำเนี่ย จะต้องลงจากบันไดนะครับ ลงมา ห้องน้ำและข้างๆมองไปจะมืดนะครับ เป็นป่า จะเป็นไอ้ตรงที่ผมอยู่เนี่ย จะเป็นปวกนะครับ จะมีต้นปวกอยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านเลย เป็นป่า ซึ่งน่ากลัวและวังเวงมากเลย ทุกครั้งที่จะลงมา บางทีแม่ผมลงมาเข้าน้ำก็จะเรียกผมนะครับ บางทีผมก็จะเรียกแม่มั่ง เพราะว่ามันน่ากลัวมากครับ มันไม่มีบ้านผู้คนติดอยู่นะครับ แล้วผมก็ลงบันไดไป คืนนั้นผมได้ลงมาคนเดียว ซึ่งผมถ่ายห้องน้ำ มีตะเกียงไฟสลัวสลัวนะครับ ก็ได้ยินเสียงหมาหอน ฮู้ ทั้งคืนนะครับ หอนฮู้ ซึ่ง เราแบบว่าปวดท้องมากเลย ตอนกลางคืนผมไม่อยากจะลงนะครับ เพราะมันเสียงทั้งงูทั้ง ทั้งผีนี่ผมไม่เคยเชื่อนะครับ ว่าว่ามีจริงนะ เอาแหละ ผมจะมาเล่าเรื่องยายสานะครับ ยายสา บางคนก็เรียกยายสานะครับ แต่ผมเรียกยายสานะครับ ยายสานี่จะเป็นคนอยู่ ตำบลเดียวกันแต่คนละหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นคนรู้จักกันนะครับ มีวันหนึ่งคนรู้จักพาผมไปที่บ้านเขานะครับ ผมก่อนจะเข้าบ้านเขานี่เหม็นคาวนะครับ คาว กลิ่นเหมือนเลือดเนี่ย แล้วผมแกนี่รุงรังนะครับ ขาว ผมขาวนะครับ แก ผมยังจำหน้าได้ ได้นะครับ เล็บนี่ยาว แกชอบนอนกลางวันนะ แกไม่ค่อยออกมานะครับ แกจะ จะ จะได้ยินเสียงแต่แกนะ แล้วพอดีวันนั้นแกลงมาเอาผ้าถุงนะ ผ้าถุงของแกนี่เลือดนะครับ มันกลิ่นเลือดนะ เหมือนเมนน่ะ แต่มันเลือดคาวมากเลย เลือดหลายตัวนะ ผม ผมดูแกแล้ว ไม่ค่อยเป็นมิตรนะครับนะ ไม่ค่อยเป็นมิตรกันนะ ผมเพิ่งเคยเห็นแกนะครับ เสร็จแล้วก็ ลูกสาวเขาก็เรียกผม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม มาขึ้นมากินอะไรก่อน ผมก็ ไม่อยากจะปฏิเสธคนนะครับ ก็เลยขึ้นไป จะมี แม่ผมไปด้วยนะครับนะ แม่ผมก็มีป้าคนที่รู้จักเขาชวนไปนะครับ เสร็จแล้วผมไปใน ห้องแกนี่ จะอยู่อีกห้องนึงนะครับนะ แกไม่ค่อยออกมานะครับ แกมาผ้าถุง แกก็มองผมนะครับ ผมก็มองแกไม่ละไม่ละสายตาครับ ตอนนั้นผมยังไม่มีพระเครื่องนะครับนะ ก็ยังไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับ แต่มันน่ากลัวมากนะครับ แกก็มองผมสายตาไม่กระพริบเลยนะครับ ลูกสาวก็เอาอะไรมาให้กินนะครับ แล้ว อยู่ดีก็จับตุ๊กแกมาทอดให้กินครับ บอกแก้ แก้ แก้ซางนะครับนะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าแก้ซาง ชุบแป้งทอดแบบอร่อยมากนะครับนะ ผมผม ผมดูแล้วว่าสายตาแกไม่ค่อยเป็นมิตรนะครับ ที่แกได้ลงมาผ้าถุง เสร็จพอเราแยกย้ายกลับบ้านนะครับผมก็บอกแม่ว่า ป้าคนนี้นะครับกลิ่นแกแรงมากเลยกลิ่นคาว ในตัวแกและแกผมยาวอ่ะเล็บยาวมากเลย แม่ก็บอกไม่เป็นไรลูกไม่มีหรอก เสร็จพออีกคืน ได้มืดมิดแล้ว กลางคืน แม่ผมก็บอกว่าได้ยินเสียงคนหัวเราะ กันข้างนอก ผมก็ บอกไม่มีหรอกครับ ผมก็ได้ลงไปถ่ายคืนนั้น ได้แสงไฟ มาแต่ไกลนะในห้องน้ำนะ สลัวสีแดงๆนะครับแล้วก็ หายไปนะ ซึ่งผมได้เปิดประตูออกมาก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับ มีคืนหนึ่งนะครับฝนตกแรงมากเลย มีแสงวุบวาบผมก็นึกว่าเสา เสาสื่อสารนะครับแต่สมัยก่อนมันยังไม่มีนะ ที่ผมเห็นนะครับ แสงมันได้แรงเข้ามาใส่ตาแดงวาบวาบวาบระยะไกลนะครับ เริ่มเข้ามาใกล้ผมใกล้ผม เสร็จแล้วผมกับผีกระสือตอนนั้นยายสาได้จ้องมาหาผมผมได้จ้องหายายสา ผมก็จำได้เลยนี่คือยายสาจริงๆด้วย ผมเรียกแม่ ผมจะเรียกแม่แต่ผมใจก็กลัวแม่กลัวจะขวัญเสียไปด้วย ผมเลยไม่เรียกผมยืนเยี่ยวอยู่หน้าต่างนะครับชั้นสองนะ ซึ่งที่เปิดประตูหน้าต่างมาเพราะข้างล่างฝนตก ผมก็แกได้จ้องกัน ผมก็ใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ ผม ตัดสินใจดึงสติมาปิดประตูปั้ง แล้วผมก็นึกในใจว่าเอาแล้วโดนแล้ว จำได้เป๊ะเลยครับ ผมรีบเอาผ้าห่ม ผ้าห่มนะครับ คลุมตัวเองนะครับในคืนนั้น หน้าแกก็ยังติดตาผมนะครับ เช้ามาผมบอกว่าแม่ รู้อะไรไหมครับว่าคืน เมื่อคืนผมเจออะไรแม่บอก เจออะไรลูกผมเจอกระสือยายสา คนที่เราไปกินโจ๊กแกวันนั้นที่ลูกเขาทอดให้กิน แม่บอกจริงว่าจริงสิเขาก็ว่ากันอยู่ว่าแถวหมู่บ้านนั้นมีกระสือ นี่แหละครับยายสา แล้วจะมีตอนต่อไปนะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยายสานี่ผมไม่กล้าไปหาบ้านเขาอีกนะครับ ไม่กล้าไปหาอีก ผมได้รู้แล้วว่าเขาเป็นกระสือ ซึ่งในหมู่บ้านมันไม่ค่อยมีคนเข้าไปยุ่งกับเขานะครับ เราเป็นคนที่เพิ่งรู้จักนะครับ แล้วก็กระสือตัวนี้ชอบไปห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำบ้านผมนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าทางบ้านผมเป็นทางสามแพร่งนะครับ เขาชอบไปหาขี้หาอะไรกินนะครับ แล้วจะมีตอนต่อไปนะครับ แล้วมีคนบอกว่าถ้าเอาผ้าถุงไปต้ม ผีกระสือนี่จะตามมาหาผ้าถุงจะร้อนรน แล้วมีเงินมีทองก็จะหอบเอามาให้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่อย่าเจอกันดีที่สุดครับ ผีกระสืออย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็กลัวครับ ก็เริ่มหาพระเครื่องมาคล้องครับ เอานุงเอาหนามมากั้นไว้ครับ ผมเลยบอกว่าไม่ไปหาแกอีกเลยครับ เดี๋ยวจะมีหนังผีมาเล่าอีกนะครับ เรื่องตอนต่อจากกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ